สวัสดีครับผมกับผมนุ่มผู้ไทยครับ หยอยน้อย Chanel น้องมือนี่ มาแต่หน้าครับ <coughs> ก็เลยแวะกินต้มเส้น เขาไปสั่งต้มเส้นกันไป
เป็นราคาเนาะ
มาปึ๊บพอดีมาเจอพอดีนี่ อยู่บ้านโนนคำพูดว่า บรรยากาศร้านเพิ่น
ก็อันอันนี้รวมกับต้มเสร็จแล้ว
นี่ครับ
ไปที่ฮอด
<laughs> ของดีนะครับนี่ ตอนนี้อยู่บ้านบ้านไหนนน
บ้านโนนคำ
บ้านโนนคำครับผมเพิ่นซิมี อันนี้คือของขึ้นชื่อของพังโคนเลยได้เนาะพูดถึงอ่ะ
อ่า
นี่ครับ
โอนของอันนั้นดิของพันนาเด้อ
นี่
พันนานะบัตรเรียน
อันนี้อันนี้อันนี้อำเภอพันนา
แม่นบอโอ้ย เพิ่นพนานะครับบอพิษ <laughs> เว้นบ่โคนเลย แต่ว่าแต่ว่าจังหวัดสกลนี่ก็ขึ้นชื่อเลยเนาะพูดถึง
แม่น
นี่คือต้มเส้นครับนี่ครับวิธีครับแต่ว่าผมหากนมาไม่คาเพิ่นแล้วเวลา นี่แหละ ก็สิมีลูกก๋วยเตี๋ยวไอ้ลูกชิ้นใหญ่ๆเด้
ลูกชิ้นตีนไก่
พูน่ะ
แล้วก็เลือด
อยาก อยากชิมอยาก ลองกับเบิ้งเลยครับบัดนี้ อยู่พิกัดอยู่บ้านโนนคำเนาะ
ค่ะ
<coughs> อำเภอพันนาได้แม่นบ่อำเภอพันนาเนาะ
อำเภอพนานิคม
ครับ มื้อนี้หากนมาแต่หน้าได้เนี่ยก็เลยแวะ หิวเลยกินต้มเส้นก่อนนะครับ อันนี้พิเศษได้หนึ่งพูดนะ
ค่ะพิเศษ
ไม่ใช่กินเบิร์ดจะอะไรพิเศษนะ <laughs> หลายวันกอะ ไปเข้าไปกินกัน
ใช่
นี่ครับเจ๊ปอแซ่บบ่เจ๊ปอ
แซ่บ
บ่ที่กินอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โถแซ่บแล้วถ้าได้กินอยู่ว่าแซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว
<laughs> ยายปอว่าการันตีเจ้านี้นะ
เอออร่อย
อร่อยได้ยายปอว่านะ แม่นบ่ยายปอ
แม่น
เป่าครับเป่าเน่เลย
เกียบ เกียบ
<laughs>
เกียบ โอ้ยเนาะ
เอ็มเอ็ม ว้าว <laughs> อันนี้ก็ราคาย่อมเยาได้สามสิบบาทมันสามสิบบาทเลยเนาะ พิเศษสามสิบเพิ่นนะป้าตัว โอ้ธรรมดามันยี่สิบห้าบาทเพิ่นว่าไม่คานะ เขาต้องใส่ครับคุณ
แม่เจ้าบาทเนาะ
อืมเพิ่นขอขึ้นราคาเพราะว่าก็ตามยุคตามสมัยเนาะแซ่บคือเก่าละ นี่ครับเครื่องปรุงคือจังก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ มักจังไดก็จัดไป อันนี้คือของขึ้นชื่อจังหวัดสกลได้ไปจังไปอำเภอเลยก็ต้องได้กินเนี่ยอันเนี้ย ต้องหากินให้ได้เลย มันเพื่อไปมาต้องได้กินเนี่ยอันเนี้ย นี่ต้มเส้นเขาเรียกนะ
ป้าใส่ต่อด้วยเหรอ
ใส่ซอสด้วย
อ่ะ
จะได้อร่อยอร่อย นี่
อร่อยไหมคะ
จวดบานนี่เฮา ลองเบิ่งดูแซ่บลองสมคำลำลือบ่อันนี้ยายปอแนะนำเลยได้นี่ ผมขี่ผ่านหลายรอบแล้วบ่ได้กิน
ยายปอมาเรื่อยเนาะ
<laughs> ขี่ผ่านหลายรอบแล้วครับบ่ได้บ่ได้แวะจากเทื่อนะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมา ลองชิมเบิ่ง ถ้าแซ่บอีกอะแสดงว่ายายปอ
แม่ขาต้นน้ำด้วย
สุดยอดแล้วฝีมือยายปอการชิมของเนี่ย ปกติสิบ่ค่อยพลาดเลยยายปอเนี่ย ขี่ผ่านตลอดนะบ่เคยพลาด <laughs> มา ไป ยาวเฮา คำแรก
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อย
เยี่ยม อืมปกติมีผัก
หลานลูกเพิ่นก็คักเนาะอร่อยเพิ่นนะ
มันจะมีผักเลยพร้อมเลยคือเขากินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ กินปลาปลาไหม
ไม่กิน
ทำไมอ่ะ
จะใส่น้ำปลา
โนโน
จะใส่น้ำปลาใส่ให้หน่อย
โนมันพอดีแล้วลูก
ใส่หน่อย ชนแก้ว ชนแก้วเลย
สามสิบบาทคุ้มเลยครับหลายพร้อม
เอาเอาไม่เป่าแล้วเนี่ย
ปกติจะไปกินอยู่แต่ในอำเภอบางโคนเนี่ยอยู่ในตลาด อืม ลูกชิ้นก็ลูกใหญ่ๆ ครับ
ยายนี่ไปใส่นอกไปหน้าบ่
อืม อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
แซ่บเบิด
อะไรนะคะ
กุญแจรถ
การันตีได้เลย ลองชิมมาครับคน
ทำ
ถ้าอยู่แถวสกลแถวบ้านเฮาเนี่ย
ทำทำยังไงอ่ะ
พิกัดมันจะอยู่
แบบนี้
ถ้าผ่านไป บ้านโนนคำเนาะถ้าคนแถวนี้สิรู้จักอยู่หรอ
ปิดได้ไหม ป้าหากุญแจรถ มันมีตรงนี้อยู่ มัน
ผ่านไปบางโคนผ่านไปพนาเนี่ย
เอา
แวะเที่ยวได้อ่ะกินได้
เก่งมาก เยี่ยมไหม
ก็สีสังเกตติดกับไอ สวนอินทผลัมเพิ่นนะ <laughs> มันบ่มีชื่อร้านเนาะแต่ว่าสังเกตเอานะ
ร้านต้มเส้นร้านขายต้มเส้น
นี่เด้ ร้านต้มเส้น
บ่ ป้ายเพิ่นอยู่ข้างใน
ข้างนอก
<laughs> ข้างนอกมีบ่
นี่
มีขายป้าย
อ๋อ
บ้านเพิ่นผัดเอาออกไปผัดเอา
<laughs>
อบต
อืม
โอ้
นะ
บ่ได้ท่านเดียว
เอาน้องมากินเร็วๆ
เขาก็มาเยอะ
กินไม่จะได้ปรุงแล้ว
จ้าแต่ว่าถามคนแถวนี้รู้จักหมด
ไม่กินไม่จะปรุง
กิน
ถามคนแถวนี้รู้จักเบิดดอกร้าน
จ้าร้านต้มเส้นอยู่ไหนเขารู้จักหมดมีร้านเดียว
อืม
น้องขาหิวน้ำ
มีร้านเดียวบ้านโนนคำค่ะ
เอากินน้ำด้วย
ร้านต้มเส้นบ้านนนคำอยู่ไหนเขาหูจักเบิดค่ะแถวนี้
แม่นโอ้
ตื่นยัง
แสดงว่าชื่อเสียงเพิ่นก็สุดยอดอยู่ได้เพิ่นว่า
ตั้งแต่บ้านน้องเบนไปทางบ้านน้องโด่งคุณกระหู
คันคันอื่นมา ต้มเส้นบ้านโนนคำนี่เพิ่น
หอดบ้านไผ่น้องดูมาเรื่องมา
รู้จักเบิดเด้แถวนี้
บ้านแร่บ้านไรโน่นก็รู้จัก
อ้าว
แสดงว่าสุดยอดอีหลีนะ สมคำล่ำลือ แซ่บอยู่เลยครับเนี่ยสุดยอดเลยไม่ได้กินด่วนมื้อเปล่า <laughs> ตั้งแต่ไปกรุงเทพเนี่ยไม่ได้กินเลย
โอ้ยอินฝาลำเพิ่นตั้งเป็นอีหลีเนาะ
โอ้จะสะอดที่อย่างค่ะไปยืนเบิ่งแล้วคุณย่าง
แม่นเขาจะได้เงินหลาย ยามนี้แล้วมาเปิดขายหรือให้
ตัว
จ้าย่าม
คนไป
กระทำต้นนะ
นี้แล้วสิมาเปิด อันนี้ยังบ่พอขายหรอกมันยังบ่เหลือง
เอ
อืม
แห้ง เพิ่นมาเปิดเอาอันถุงออก
อืม
ทำให้จับมือด้วยนะคะ
เปิดถุงออกก็
จะได้ไม่
อีกจักหน่อยก็สิเหลืองเต็มที่
ปล่อย
เต็มที่แล้วเอาขาย
จักหน่อยก็จะออกหวาน
ก็จะมีรอบๆนี้
นี่แล้วพอพวกหนูไปยืน
เรียนแน่เอาเก่าไหล อ่ะ
สุดท้ายนี่ก็ ขอฝากร้านเพื่อนด้วยครับทางไปอำเภอพันนาไปบางโคนพานเบิดครับ
ว่าบ่เอาเลือด
อยู่บ้านโนนคำพิกัด
เออลืมไปเอาโลด
เว้าหลายแล้วลืม <laughs> แม่ค้าก็ได้
ลืมไปเอาโลด
วันนี้ พามากินต้มเส้นครับกลับบ้านมา
กินแล้วเหรอ ไอ้คำหนึ่งได้ไหม
นะ กินน้ำเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเลยไปมันนี้ลุงบันไดไปละ บ๊ายบาย
มาอุดหนุนไม่กล้าด้วย